ปั่นเป็ดฟรีๆได้แล้ววันนี้ที่สวนรถไฟกรุงเทพมหานครทุกคนไปลุย เป็ดหนีเป็ดหนี <laughs> มันเป็ดหนี <laughs> มันไม่ใช่มอเตอร์นะทุกคนต้องออกแรงแบบหนักมาก <laughs> ออกแรงแบบคือมันไม่ใช่มอเตอร์อะ <laughs> ปั่น ก็ปั่นเอา
วันธรรมดาปิดลงทะเบียน5:30วันเสาร์ปิดลงวันเสาร์อาทิตย์เนาะปิดลงอาทิตย์เอ้ย วันธรรมดาปิดลงทะเบียน5:30วันเสาร์อาทิตย์ปิดลงทะเบียน5 โมง
ไปแล้วเป็ดน้อยโคตรปวดขา 15 นาทีอย่างล้า นี่แค่แบบเขาให้เล่นแค่รอบละ15 นาทีเองนะ นี่แค่15 นาทีนี่คือแบบสุด โอ้ยยินดูกองทัพเป็ดมาหาเรา